ดอกไม้สีเหลืองในห้องน้ำ เป็นการแนะนำของท่านอาจารย์ลิเลียนเต๋า เป็นชาว จีนที่อยู่ในอเมริกาเขียนหนังสือเกี่ยวกับตำราที่จะแก้ ปัญหาเรื่องการเงิน ห้องน้ำถือว่าเป็นสถานที่ ที่ เรา ไม่ว่าจะทานถูกทานแพง เราก็เอามาทิ้งในห้องน้ำหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการมีดอกไม้สีเหลืองจำนวนมากกว่าห้าดอก จะมีสีอื่นด้วยหรือไม่ก็ตาม บางคนตั้งดอกเดซี่สีเหลือง เป็นดอกไม้จริงไว้ในห้องน้ำก็สวยงามดีค่ะ เป็นดอกไม้ปลอมก็ใช้ได้ เอาตั้งไว้ตำแหน่งที่จะไม่เปียกน้ำ นอกจากดอกไม้สีเหลืองธาตุดินจะช่วย อุด กั้น ปิดกั้น ไม่ให้ เงินทองหรือธุรกิจ รั่วไหลเสียหาย ยังทำให้เรามีเงินเก็บไม่ต้องกู้ยืมคนอื่น ดอกไม้สีเหลืองอยู่ในห้องน้ำ จะทำให้ห้องน้ำสว่างไสว นอกจากดอกไม้สีเหลืองก็จะมีเทียนที่ตั้งเองได้ ถ้าเป็นเทียนไขก็จะล้มหน่อย นะคะ เอาตั้งไว้ตำแหน่งที่พ้นน้ำ เผาไส้ก่อนค่ะ แล้วก็ดับ แล้วก็เอาจานรองตั้งไว้ นะคะ ตัวนี้แสดงถึงว่าเราจะพบช่องทางในการระบายสินค้าหรือสต็อก แล้วก็ไม่เสียหาย ซึ่งจริงๆเวลาไฟดับใช้จุดได้นะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือแก้วเกลือค่ะ ต้องใช้แก้วก้าน เราก็ใส่เกลือไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแก้ว เติมน้ำหนึ่งช้อนชาลงไปตำแหน่งตรงกลาง นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่มีหนี้สิน ไม่เป็นหนี้ใคร น้ำจะเข้าไปแทนที่ทำดันให้เกลือลอยขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ แล้วเกลือก็จะเป็นเกล็ด เห็นไหมคะ เหมือนเกล็ดหิมะ ของบางคนเนี่ย เอาจานรองก็มาเต็มจานรอง นะคะ เอาจานมาลองจานรองอีกก็เต็มอีก ก็ได้ตั๋วบินฟรีไม่รู้กี่เที่ยวเลยค่ะ ไปอเมริกา แล้วก็บางท่านเนี่ย สามารถที่ทำกำไรได้เป็น สองสามร้อยล้าน เมื่อเกลือล้นแก้ว แต่ต้องรองนะคะ ไม่ให้ตกถึงพื้น วันหนึ่ง ลูกจ้างก็เห็นเกลือเลอะเทอะ เลยเอาไปล้างทิ้ง เจ๊งกระบงเลยค่ะ หมดเลย จาก ได้กำไรกลายเป็นมีหนี้สินและขาดทุนถูกโกง บางท่านอาจารย์บอกว่าให้ใช้แก้วก้าน แก้วต้องมีก้านนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นแก้วใสเราจะได้เห็นน้ำที่ก้น แต่บางคนก็เอาชาม กระเบื้องทึบ ใส่เกลือแล้วตั้งไว้บน หน้ากระจกในห้องน้ำ เกลือละลายไหลออกไปเต็ม หน้ากระจกเลยค่ะ เงินหายเป็นสิบล้านเลยค่ะ อย่าทำนะคะถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องเป็นแก้วก้านไม่ทำก็ไม่ทำเลย นะคะอันนี้ก็จะกัน การเงินที่สุรุ่ยสุร่าย นะคะถ้าหากว่าการเงินเริ่มขึ้นอย่างนี้ เกลือเริ่มขึ้นอย่างนี้การเงินก็จะขึ้นตามเกล็ดเกลือค่ะ นะคะแล้วก็แปลกที่ว่าเราตั้งหน้าหิ้งพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกลือจะไม่ขึ้นเกลือจะมาขึ้นในที่ที่ สกปรก เช่นห้องน้ำนี่แหละค่ะคือเกลือเป็นตัวรักษาแล้วทุกๆเดือน คุณจะต้องกำเกลือเม็ดเนี่ยหนึ่งกำมือใส่ลงไปในโถส้วม เพื่อที่จะรักษา นะคะสต็อกหรือว่าสิ่งที่คุณทำแล้วเนี่ย ให้เพิ่มผลกำไรไม่ใช่ขาดทุนไม่ใช่หายไปกับการชักโครก นะคะอาจารย์จะมีเกลือเนี่ยเป็นกระสอบซื้อมาทั้งกระสอบเลยค่ะ กระสอบละสี่ร้อยเนี่ยเอามาใส่ถังเก็บไว้แล้วก็จะกำมาใส่ที่อเมริกาเนี่ยต้องใช้เกลือใส่ลงไปในโถส้วม ทุกอาทิตย์เพราะว่ารากไม้จะไชชอนเข้าไปแล้วทำให้ส้วมตัน เพราะเขาไม่มีถังเกลอะถังเกลอะของเขาก็คือถนน ทุกบ้านต่อท่อลงไปที่ถนนเพื่อระบายสิ่งสกปรกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องใส่เกลือเพื่อฆ่ารากไม้นะคะแต่ของเราใส่เกลือเพื่อรักษาไม่ให้มันมีกลิ่นเหม็นเพราะช่วงกลางคืนจะแบงค์อัพขึ้นมานะคะกลิ่นจะย้อนขึ้นมาแล้วทำให้เหม็นนะคะหลายคนบอกที่บ้านนอนชั้นล่างไม่ได้เพราะว่ากลิ่นส้วมมันจะเผยขึ้นมามันจะ ขึ้นมาตามท่อน้ำทิ้งก็ใช้แบบที่มีฝาสองชั้นปิดท่อน้ำทิ้งนะคะแล้วเอาเกลือใส่ในโถส้วมบ่อยๆส้วมก็จะไม่เหม็นค่ะ รีบทำกันนะคะง่ายๆต้องใช้เกลือแบบเม็ดนะคะใช้เกลือสมุทร ถึงจะได้ค่ะเกลือป่นไม่ได้นะคะเกลือสินเธาว์ใช้ไม่ได้ ขอให้โชคดี มีเกล็ดเกลือขึ้นเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ